ไปผู้ที ศิลปินภูไท ไปผู้ที ศิลปินภูไท
ว่าคณะนี้
เออ
มีไง
ว่า
อย่ามานั่งกันแล้วก็สิตีกันใส่เลย
โอ้ย
ให้มันตี
นี่
ตีที่เจ้าอยากขึ้นรถคุกไปตีที่ล่ะ
นี่นี่ เห็นบ่นั่นนี่นั่นนั่นเห็นบ่นี่นี่
ตีที่ล่ะก็เจ้าอยากขึ้นรถคุกก็ตีที่ล่ะ
บ่คันผู้อื่นเขาตีเขาสิจับให้
เออ
นี่นี่เห็นบ่พูด ไผซื้อจังไดวีรพงษ์
อืม โอ้ยบ่ว่าแล้วเพิ่นนั่นสุดรออยู่เลยล่ะเพิ่นนั่น
ไม่มักเสียง
บ่เพิ่นมาค้ำโพด
อืม
สิปู้จังไดนี่จ้ะ นั่งกับของเจ้าเนาะซุ่มน้องไปสิมานั่ง
โอ้ยอันนี้ไปศาสตร์จะมันยาวเนาะ
บ่ซุ่มน้องไปสิมานั่ง
ยับไปหานังก็ได้ตัวน่ะศาสตร์จะมันยาวเจ้ามาแต่งศาสตร์คอยขับไปบักหลายหนึ่ง
เดี๋ยว
ไปดิ ไปเปล่า ไปทางหน่อยดิ มันไปกันหน่อยๆนะ ก็ได้นั่งหลายคนเออ
ลูกชายลูกสาว แม่มักมาล่ำขนาดนี้ก็สิบ่ไปใส่ดอกเพชรไปอาสาเอาหมอนมานอนนำ
ขนาด ยักษ์ใหญ่อยู่
จะหาสายก่อน
ใกล้ห้างเดี๋ยวว่า
ข่อยมักห้างใกล้ห้าง
มาใกล้ห้างคนมาใกล้ห้าง มาขึ้นมา
เมื่อก่อนจะพึ่งว่าขึ้นมาเจ้าน่ะเดี๋ยวจะเอาไปผุนก่อนเดี๋ยวขอตัวนี้ก่อนสาดคอยพื้นหนึ่ง
มา
จะเอาขึ้นเพิ่มก่อน
แม่เพิ่นสาดเพิ่น
สาดข่อยเนาะ มันเป็นสร้าง ใส่บ่
โอ้ยเอาสาดงามๆขึ้นเทิงได้เหรอมันค่อยงามเนาะโอ้ยเอามาเต็งสาดงามๆ
เอาแจกไปถูตัวนั้น
มามา เอ้า
กูได้บ่ถ้าบ่ได้ไปทางหน้า
บ่ไปเด้อทางหน้าอยู่นี่แล้วเรื่องหยังสิไป
แล้วอยู่บ้านได้บอกแม่แน่ ฮะ
บ้านได้จ้า
อยู่กันทล่มศรีสะเกษครับมื้อนี้พี่น้อง ค่อนข้างสิ ค่ำจักหน่อยมื้อนี้แต่ว่าก็ไม่เกินครับคิดว่าไม่เกิน 3 ทุ่ม เราต้องได้แสดงเราต้องพร้อมนะครับในช่วง เวลาที่ทำการแสดงของทีมงานศิลปินผู้ไทย นะครับ ก็เป็นธรรมดาช่วงนี้มันออกงานใหม่นะครับ คอนวอยอาจสิ ยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางแต่ก็นะครับไม่ให้เกิน 21 นาฬิกานะครับนั่นคือเวลาที่มาตรฐานเวลาที่รักษานะครับเอา พี่น้องอยู่ใกล้ๆมาเบิ่งเด้อครับผมมาให้กำลังใจกับศิลปินนะครับบ่ว่าสิเป็นพระเอกนางเอกนะครับผมทีมงานตลก นะครับ หลายๆสถานที่ที่แฟนๆนะครับเคยคอมเมนต์เคยให้ความฮักความแพงนะครับผม เช่นใดก็ขอบคุณนะครับผมทางเพจของอีสานไกด์ .com นะครับหรือว่าบ้านหมอลำศิลปินภูไทยนะครับ ทุกๆสถานที่เมื่อคืนนี้คนหลายหลายครับผมเมื่อคืนนี้เล่นอยู่อำเภอสหัสขันธ์นะครับ คนประมาณจะเกือบ 400,000 นะครับเมื่อคืนนี้ 400,000 เงินนะครับผมคนประมาณ 3,000 กว่าหรือจะ 4,000 นะเมื่อคืนนี้คนหลายครับนะเปิดทำการแสดงกันอยู่หันเสร็จจากเวทีนี้มื้ออื่นนะครับก็สิเดินทางต่อที่ สระแก้วค่ำมื้ออื่นไปที่สระแก้วนะครับเดินทางค่อนข้างสิเดินทางไกลละช่วงนี้นะครับถือว่า อนาคตไกลนะครับช่วงนี้อนาคตไกลนะครับเดินทางแต่ว่าก็ ไม่เคยผิดหวังนะครับบ่เคยผิดหวังบ่เคยว่าโอ้ยศิลปินภูไท4 ทุ่มบ่ทันได้เรียนอยู่3 ทุ่มบ่ทันได้เรียนอยู่อันนี้ไม่ใช่นะครับทีมงานคือ หัวหน้าผู้นำทีมงานเนี่ยเพิ่นสิ รักษาระยะทางนะผมรักษาระยะทางในการเดินทางว่า save เวลาจากนี้ ไปนี้จากนี้ไปนี้เพิ่นสิ save เวลาเป็นอย่างดีนะครับผมเอา แล้วนี่ทั้งชุดขนนะครับทีมงานขนเพิ่นก็ลงเรียบร้อยแล้วนะผมลงเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มเตรียม นะครับเริ่มเตรียมตัวนะครับแต่ละแผนกแต่ละแผนกแต่ละตำแหน่งนะผมอันนี้คืองานโชว์นะครับงานโชว์ของศิลปินภูไทปีนี้นะครับจัดว่า หลายๆคนนะผมที่แฟนๆเห็นนะครับก็รู้สึกว่าจะประทับใจนะครับผมเอาที่พายางเบิ่งจักหน่อยบ่นะครับผม เอาเพื่อพี่น้องอยากเห็นเนาะนะผมงานโชว์มีหลายสิ่งหลายอย่างนะผมโดยเฉพาะนะการงานประกอบงานโชว์อย่างบายศรีนะครับสวยๆนะ อันนี้ ฝีมือนะครับของ ศิลปะ นะครับ ค่อนข้างจัดว่าสวยงามนะครับ มาฟังทั้งพี ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่อุปกรณ์โชว์เมิดนะครับอุปกรณ์โชว์กันทั้งนั้นเลยนะครับ ไปฟังทั้งพุ่นอันนี้ก็อุปกรณ์โชว์คือกันนะครับอุปกรณ์โชว์นะครับวอนพี่มีรักเดียวนะเป็นตะเล็บตนคืออย่างนี้ตัวนะครับนางเอกเพิ่นขี่จักรยานออกไปวอนพี่มีรักเดียว บ่มีรถเก๋งคือเขาดอกมีจักรยานนี่ล่ะ คันฮักกันก็คือฮักโหลดวอนพี่มีรักเดียวนะครับอันนี้ นี่ครับไฟลงแล้วนะไฟลงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างลงแล้วนะครับเหลือไม่มากนะครับเรา พี่น้องที่อยู่ใกล้นะครับติดตามชมนะครับไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้นะครับสามารถ นะครับเดินทางมาได้เลยเด้อนะครับมื้อแลงมาพบพ้อกันอยู่นี่ละนะครับมาพบพ้อกันอยู่ที่บ้าน หนองเรือเนาะ ครับหนองเรือหรือโนนเรือกันล่ะเฮ้อ ครับผม เนี่ยครับ พนักงานเวทีเครื่องเสียงลงที่แล้วแล้วครับ เสียงกลางเสียงแหลมลงเรียบร้อยตอนนี้เสียงเบสมา เสียงเบสนี่จะอยู่ข้างล่าง เสียแล้วแล้วครับเสียงเบสเสียแล้วแล้วอีกบ่ดนเครื่องเสียงปล่อยเสียงได้แล้วนะครับ คันไฟกับแป๊บเดียวนะครับคือ คันไฟนี่สลิง ต่อเรียบร้อยนะครับดึงเรียบร้อยรอยกขึ้นอย่างเดียวนะครับตอนนี้เวลา ก็ยังบ่ทันได้หลายนะครับคิดว่าการันตีว่าทันนะครับการันตีว่าทันเนาะ เอาไปหายามพระเอกนางเอกทั้งไหนเนาะบัดที่นี่เนาะ พาไปยามพระเอกนางเอกทั้งไหนเนาะนะครับผมอันนี้เป็นแดนเซอร์ เอา <coughs> สิพาไปยาม ทีมงาน บุคคล ที่พี่น้องฮู้จักดีนับหลายคู่หลายคน อาจสิพายางโวกมาทางพี่ล่ะครับพาไปฮู้จักกับศิลปินเจ้าถิ่นนะครับผมศิลปินเจ้าถิ่นนี่อยู่บ่แล้วคิดว่า มีคนอยู่เฮือนบ่น้อเนาะ
นี่ค่ะ
โอ้ เอา ว่าสิมาหาอันผู้ชายคือมีเสียงผู้หญิงซั่นเด้
<laughs> ฉันเป็นทอม
โอ้ติ เอาทอมเขาไว้ผมสั่นบ่แม่นติ
มือพร้อมผมยาวกับมีทอม
เอาบ่
ทอมมือกลอง
โอ้ยเนาะจะแม่นหลายอย่างหลายแนวเนาะ ทอมมือกลองทอมมือกลองเขากะคับด้วยล่ะ
แม่น ก็ครับก็แล้วแต่สิว่าเออครับ
บ่ อ๋อ เอออันนี้คือไผก่อฮือ
แม่โยโกค่ะ
หยังเกาะ
แม่โยโก
เกิดเมื่อวานอีกตั้งที่สิเป็นแม่แล้ว
เอาเขาเอื่นแม่เนาะเถ่าเนาะ
เอาติ <laughs> หน้าคือบ่ทันเฒ่าหน้าคือสวยอยู่เธอ
มันลอยไหมมา
อ๋อแม่นบ่ไปร้อยเฮ็ดหยังไหม จงบ่ถามกันก่อน
เป็นหยัง
ร้อยสลิงมันจังมัน
<laughs>
ไหม
ถ้าไปลอยเนี่ย มันจะใส่คันนี่
โอ้ย พาพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งสถานการณ์ทั้งหลังเวทีเพิ่นเตรียมความพร้อมจังไดแน่
เออไปเบิ่งอยู่เต้นกับบ่มี ภาคเรื่องกับบ่ค่อยภาคเด้
เราไปไสฮือ
แล้วเป็นเมียน้อยมาพาบ่มีแต่ละมือนี่บ่ซ้ำหน้า
พ่อใหญ่ หลอดนี่ติ พุ่นน่ะ
เออ
หุ่มกัดซีกกัดทืดทืด เอา อันที่เว้ามานี่มีความจริงจักเปอร์เซ็นต์
200% มันหลายกว่าร้อย <laughs> หัวกระตื่นหัวกระตื่น
หัวก็ตื่นไปนอนอยู่ไสก็ว่า
นอนในรถนี่แหล้วอากาศดีมากก็นอนบนรถ
จังตัวเป็นเนาะมาแหย่เฮานอนอยู่เต็นท์เฮาจังได๋จังว่านอนอยู่ในรถ
มาข้าวเดียวหนึ่ง
มาแหย่เฮานอนอยู่ในเต็นท์แหม โอ้ยหืดหลายเฮ้อ
ต่าง
ต่างๆนานาเอามาตั้งพี่บัดที่นี่ครับ สิพาไป เบิ่งนางเอก เขาเจ้าเตรียมความพร้อมนี่คือ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนางเอกพาวนางเอกตานะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อนที่จะ เพิ่นเอิ้นกินข้าวครับ แม่นอีหลีเด้เห็นว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องอิ่มก่อน อิ่มก่อนก่อนเขาทำการแสดงร่างกายจะได้ไม่เหนื่อย เอาฝากสองนางเอกหน่อยนี่นำเด้อพี่น้องเด้อครับ บัดที่นี่ ฝากสองนางเอกหน่อยแล้ว มาทั้งพี่เด้บัดเนี่ย ได้ยินเสียงแวดแวดบัดนึง ทั้งพี่คือสิแม่นอิ่มแล้วล่ะ
มีหลอดบ่อยู่ หลอดไปนอนรีสอร์ทท่านไหนมา
<laughs> บ่ได้มาถามหาพ่อใหญ่หลอด
บอกไปก่อนหาถามหาแล้วไปนอนรีสอร์ทอยู่ท่านไหนมา
อันนี้แม่นนางเอกน้อยวนิดาครับผม เพิ่นกำลังแต่งหน้าเพิ่นกำลังยากอยู่
แต่งหน้าแม่น
ครับสวยสวยดอกเพิ่นแต่งแล้วเหรอ
ค่ะสวย
ยามบ่ทันแต่งเราก็สวยอยู่
สวยคนสวยจังได๋ก็สวยเมิด
เราก็ดูดีอยู่แต่ว่าอย่าหนาวเท่านั้นล่ะยามหนาวมาเราสั่นโลดเราสะบั้นโลด
ก็อย่าฝนตกกันมาฝนตกมาขึ้นลังเลยนะ
กันฝนตกเราผู้น้อยๆขึ้นง้อยลังเป็นตะเบิ่งคือหยังนี่
มันฝนตกมาขึ้นลังเลยมาเนาะ
ครับ ฝนตกมาเราผู้น้อยๆขึ้นง้อยลัง นางเอกสาวหมอลำจากเชียงขวัญร้อยเอ็ด นะครับ เอาเป็นกำลังใจอุ้มชูกันเด้อพี่น้องที่กำลังติดตามไลฟ์สดกัน
มาเด้อผู้ใดสิมาก็ได้มื้อแลง
ครับมาอันมาทั้งพี่อันแม่นเอื้อยลัดดา อันเอื้อนเอื้อยเบิด เพราะว่า
บ่ชินเด้
พาน้องพานุงเขาเอิ้น ซุ่มเด็กน้อยเขาก็เอิ้นแม่ดาคือเก่าหั่นล่ะ อันนี้ก็เป็นศิลปินที่ สังกัดอยู่กับ พ่อวี่นะมาหลายปีแล้วนะลูกเต้าเขามาเขาก็เอิ้นแม่ผมเอิ้นเอื้อยแล้ว <laughs> เราว่าเราบ่ชิน
จ้ะเอิ้นแม่น่ะ
<laughs> ฝากเล่านะครับผมนางเอกสาวครับ ผู้รับบทปีนี้ ชื่อว่าจังได๋ก่อนล่ะเฮ้อ
อัคคี
<laughs> อัคคีเด้อคันหาเราขึ้นเทิงเวทีจำเล่าให้ได้ว่ามเหสีอัคคีเจ้าแม่อัคคีผู้นี้ล่ะนะครับเอา ฝากพี่ฝากน้องด้วยครับเด้อแฟนๆอยู่ใกล้ๆไปสิมาเป็นกำลังใจก็มาเด้อครับใกล้สิแล้วแล้ว ครับมาหลายๆครับบ่มีฝนดอก ทางนี้คือสิบ่ทันได้แล้วดอกทางพี่เฮือนเขาเจ้าเสียเขาเจ้าสิบ่จ่ายค่าไฟหือ ยังมืดอื้อคืออยู่ บัดที่นี้ สิพาไปไสน้อบัดที่นี้น้อ โอ้ย
ที่ออก มาแล้วบ่นี่
ผู้ไหนอย่าไปให้เพิ่นแม่ล่ะเพิ่นสิมาอยู่
เดี๋ยวศรีสะเกษเขาบอกกันดัง
โอ้ศรีสะเกษเว้ากันดัง <laughs> อันนี้เป็น หลวงปู่ของศิลปินภูไทย นะครับก่อนจะขึ้นแสดงกับมีจุดธูปขอพรหลวงปู่นะครับกราบไหว้บ่ว่าสิเป็น ทางสาธุสาธุสาธุหลวงพ่อองค์ดำนะครับจากนั้นก็มี ถ้วยเทพนะครับบ่ว่าสิเป็นพ่อแก่พระพิฆเนศ นะครับหลายๆองค์ด้วยกันนะครับซึ่งดูแลปกปักรักษาทีมงานศิลปินภูไทยครับขึ้นทำการแสดงก็ให้มีแต่สิ่งดีๆครับอยู่ใน สถานที่แห่งนี้ครับ เอานะพาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะนั่นครับผม ทั้งหลังผมนี่รู้สึกว่า สิมีผู้เฒ่ามาอยู่ คืออยู่ติ เอาผู้เฒ่าอยู่นี่ไปทางไหนฮึ อันนี้เป็นเต้นพ่อใหญ่เชิด สงสัยไปหา อาบน้ำบ่พ่อใหญ่เชิดนี่ฮึ สงสัยพ่อใหญ่เชิดสิไปหาอาบน้ำครับ อ้อมมาทางพี่อยู่หลายคนเด้ครับอยู่คู่หม่องคู่แจอยู่คู่หลืบ โอ้ยเนาะ เอาพบกันอีก นะผมช่วงหนึ่งเด้อครับเด้อ นะพบกันอีกช่วงหนึ่ง นะ พบพ้อกันอีกช่วงหนึ่งจักหน่อยหนึ่งนะผมกับทีมงานศิลปินภูไทนะผมขอบคุณพี่น้องที่เขามากดไลค์กดแชร์พี่น้องเขามาคอมเมนต์นะผมเบื้องหลังของศิลปินภูไทนะสำหรับค่ำคืนนี้ฟ้าฝนบ่มีครับมาเลยครับพี่น้องมาเลยมาเลยนะฟ้าแจ้งจ่างป่างอยู่ทางพี่นะผมกันทรารมย์ไม่มีฝนนะขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณแฟนๆหลายๆครับสำหรับช่วงนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ
ล่างก็ยังไม่ได้ไปอ่าวดิ กินข้าวซะก่อนนะ
ศิลปินภูไท ศิลปินภูไทย